สวยๆนะครับ ถ่ายชมมันครับ ถ่ายชมมันสวยๆ ผมก็บรรยายไม่ถูก ไม่รู้ว่ามันเป็นไอ้ตำหนักหรืออย่างไรนะครับ เพราะว่าไก่ก็ไม่รู้ไปไหนได้แล้วนะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายต้นไม้ให้ชมนะครับ ต้นไม้ชมมันสวยๆ ก็ไอ้นี่ก็เป็นมายุกครับ <laughs> มายุกของเล่นเด็กครับ กับผมก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยนะครับ เรามาทั้งที เรามาจากเมืองไทยใช่ไหมครับ เราก็ต้องถ่ายใจกลุ่ม ถ่ายภาพอะไรประมาณนี้นะครับ สวยครับ ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ มุมภาพ แต่ผมจะถ่ายเป็นวิดีโอแล้วครับ เพราะว่าถ้าถ่ายเป็นไอ้ภาพนิ่งนี่ก็นายกอะ มันก็ไม่ค่อยนิยมมันแล้ว นี่นะครับ อันนี้อันที่หน้าถนนคนเดินนะ ถ้าพอขึ้นถ่ายมุมสูงนี่ มันจะได้ภาพประมาณนี้ครับ แต่ว่าถนนคนเดินครับ ถนนคนเดิน ภาพสวยนะครับ ถนนคนเดินนี่ต้องหามุมถ่ายดีครับ นี่นะครับ ถนนคนเดิน ภาพสวยๆ ต่อไปผมจะเซลฟี่ผมอีกครับ